สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูพลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ โอ้ เจาะ แบบสบายๆครับ แต่ตอนกลางคืนตอนกลางคืนนี่น่าจะ มีไฟนะ มีไฟแลบๆ ไม่สุดบูมครับ โอ้ยฟันหมดแล้วเนี่ย เรามาอยู่มุมล่างครับ อยู่มุมบนเยอะละ โคบิโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับ ไฟแดงนะ ต้องเจาะเป็นชั้นๆแบบนี้แหละ ถึงจะ อยู่ได้ ถ้าเจาะแบบลึกๆนี่จบครับ โอ้ดูเสียงแล้วอะ แต่ลากไปเหินไปเรื่อยๆ นี่แหละของใหม่ อะไรก็ขุดเข้า <laughs> ใครมีดินขุดหน้าฝนนี่สบายเลยครับ ขุดได้ทั้งปี ไม่ว่าหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนครับ เจ้านี้เขามีที่เยอะ ได้ทำงานตลอดครับ เพราะว่าไม่มีใครมีดินหรอกช่วงนี้ครับ แต่เจ้านี้ดินยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าหน้านี้ เป็นหน้าที่หาดินยาก ฟันไม่มีเฉยๆฟันมันกุด ถ้าลองฟันแหลมๆด้วย เข้าสบายๆเลยแหละ เพลิงเชื้อเพลิงครับแบบนี้ ขุดทีละเล็กทีละน้อย ได้ขุดได้ไม่เยอะนะ เออต้องรอครับช่วงนี้ รถวิ่งไกลครับไปกลับประมาณสิบกว่ากิโลครับ นี่แต่ช่วงรออย่างนี้ก็ ฟรีน้ำมัน ทิ้งไป <laughs> แต่น่าจะไม่เยอะนะ ก็ใช้รถไม่มีตูดลายเลยครับคนขับคนนี้ สะอาด อ่ะขี้เกียจรอนานครับ โชว์พลังให้หน่อย โชว์พลังขุด เฮ้ย อยู่ข้างบนเลยเว้ยคันนี้น่าจะขึ้นไม่รอดนะ ให้อยู่ด้านบนครับ คนขับก็ มีใจครับ ก็คือรถใครที่ไม่มีแรงเขาก็ไม่ให้ลงมานะ ถือว่า มีใจให้กับหกล้อมีจรรยาบรรณอะไรประมาณนี้ครับช่วยเหลือกันไปครับรถไม่แรงก็ มาขนได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือผมจะทำ หน้าที่ให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ <laughs> อ้าว แรงไม่แรงก็ลงครับ คิดละ แรงไม่แรงก็ลงโอ้ดูฝาท้ายไหม เดี๋ยวดันตูดเอาแล้วกัน โอ้สั่นคลอนเลยเว้ย ขับนิ่มครับไม่ไม่มีเสียง ปุงกีให้ได้ยินเลยนะ อ๋อปุงกียังฟิตอยู่นะรถยังใหม่ๆอะไรประมาณนี้ เปลืองฟันและเปลืองเชื้อเพลิงครับ เจอดินแบบนี้ เจอดินแบบนี้ไปนี่ ทั้งฟันทั้งเชื้อเพลิงครับ แต่ใช้เวลาไม่นานนะแต่ละคันครับ อันนี้ค่าตักน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาท ต่อหนึ่งเที่ยว